สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อุบลไลฟ์วันนี้ขอนำเสนอประเด็นการเมืองร้อนๆนะครับ ที่เกิดขึ้นในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา แล้วก็มีคนถามมาค่อนข้างจะเยอะว่าเกิดอะไรขึ้นกับพรรคเพื่อไทย ประธานกรรมการยุทธศาสตร์พรรคคุณหญิงสุดารัตน์ลาออกต่อมาหัวหน้าพรรคลาออกในเช้าวันรุ่งขึ้นคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์นะครับ ต่อมาเลขาธิการพรรคคุณอดิดิตลาออกรองเลขาธิการคุณจิรายุห่วงทรัพย์ลาออก เอ๊ะ ทำไมทยอยลาออกนี้ไม่เคยปรากฏมาก่อน ดูเหมือนมันผิดปกติ มีการเรียกประชุมด่วน มีการเปลี่ยนโลโก้พรรค วันนี้เราจะคุยกับสสอุบลคนในเลยครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพรรคเพื่อไทย คุณสมคิดเชื้อคง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีของเรา จะลองมาเปิดใจดูสิครับว่าเกิดอะไรขึ้นที่พรรคเพื่อไทยครับ สวัสดีครับคุณสมคิดครับ
ครับ สวัสดีคุณสุชัย สวัสดีท่านผู้ชมรายการท่านผู้ฟังครับ
เกิดอะไรขึ้นที่พรรคเพื่อไทยครับ ทำไมเหตุการณ์ถึงดูผิดปกติพิกลพิกล เกิดอะไรขึ้นฮะ
<laughs> ครับ ถ้าดูถ้าดูจากภายนอกเหมือนผิดปกติแต่ว่าถ้าเราได้คุยกันไว้สองอาทิตย์
อืม
หมายถึงว่าภายในผู้บริหารได้คุยกันไว้สักสองอาทิตย์ก่อนจะมีการปิดสภา
ครับ
มีการเกริ่นๆกันไว้ล่วงหน้าพอสมควรนะครับ
อืม
ว่าจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการบริหารจัดการใหม่เมื่อปิดสภา
อืม
เนื่องจากเวลาเรามีน้อยแค่หนึ่งเดือน เพราะฉะนั้นแค่หนึ่งเดือนนี้เราต้องปรับทางพรรคก็จะปรับทีมงานบริหารใหม่ให้เล็กลงให้ก็จะคือเมื่อก่อนเนี่ยรองหัวหน้าพรรคสิบหกตอนนี้ก็ลดลงหน่อย
ครับ
ให้มันเล็กลงเพื่อคล่องตัวในการทำงาน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้บังเอิญมันบังเอิญเท่านั้นเองที่ที่บังเอิญว่าเพื่อจะโละกรรมการชุดใหม่หัวหน้าพรรคก็ต้องลาออก
อืม
เพื่อให้กรรมการที่มีอยู่ทั้งหมดน่ะหลุดทั้งหมดไม่ต้องให้ใครมาทยอยลามาอะไรมันมันเสียเวลา
อืม
นะครับก็ก็พอหัวหน้าพรรคออกทุกคนก็ก็ไม่ต้องลาออกอีกก็จบเลยอันนี้หลักการบริหารเท่านั้นเองอันที่สองที่ถามว่าเปลี่ยนโลโก้พรรคเนี่ยความจริงโลโก้พรรคก็ก็คือประเด็นเล็กๆเพียงแต่ว่าหลายคนบอกว่ามันเหมือนเราเราพบตัวฟอนต์ใหม่เนี่ยมัน
ครับ อืม อืม
ตัวฟอนต์ใหม่กับฟอนต์เก่าแค่นั้นเองก็เปลี่ยนว่าบางคนไปตีความว่ามีหัวไม่มีหัวความจริงก็
อืม
ก็เป็นเรื่องเปลี่ยนปกติง่ายๆไม่มีอะไรมากกว่านั้นส่วนเรื่องการจะเลือกตั้งเรียนต่อเนื่องเลยนะครับคุณสุชัย
อืมครับ ครับ
เราจะเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารชุดใหม่วันที่หนึ่ง
หนึ่ง ตุลา
ก็ก็พรุ่งนี้มะรืนนี้แหละครับเวลาสิบโมง
อืมอืม อืม
ตอนนี้พรรคกำลังออกหนังสือเชิญประประธานสาขาพรรคแล้วก็ตัวแทนประจำเขตเลือกตั้งเข้าไปเลือกตั้งใหม่อีกทีหนึ่งนะครับก็เป็นการเปลี่ยนแปลงบริหารจัดการบังเอิญมันประจวบเหมาะแค่นั้นเองมันประจวบกับช่วงยุบสภา
อืม ครับ ซึ่ง
แล้วอันที่หนึ่งมันต่อมันประจวบเหมาะมันผูกกันเป็นเรื่องเป็นราว
อืม อืม
ผูกกันเป็นเรื่องเป็นราวประจวบเหมาะกับท่านคุณหญิง
พจมาน
พจมาน
อืม
นะฮะท่านคุณหญิงพจมานไปถวายไปมอบ
ครับ อืม
เอ่อเครื่องมือแพทย์รถยนต์เกี่ยวกับทางการแพทย์ให้ศิริราชพยาบาลเมื่อวันที่ยี่สิบสี่วันมหิดล
อืม ไม่เกี่ยวกับเป็นการแสดงสัญลักษณ์ทางการเมืองที่เขาวิเคราะห์กัน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยครับเพราะว่าคุณหญิงคุณหญิงอ้อท่านมอบหลายปีมาแล้ว
<chuckles> เออ
บังเอิญปีนี้ในหลวงเสด็จเท่านั้นเอง
โอ
ซึ่งซึ่งได้มอบเครื่องช่วยหายใจได้มอบอะไรต่อเนื่องกันมานะครับเพียงแต่ว่าเราทางพอมันเกิดขึ้นเราก็เราก็ไม่อยากทุกคนก็ไม่อยากตอบเพราะว่ามันไปเกี่ยวข้องกับกับการบริจาคของท่านซึ่งท่านก็บริจาคมาตลอด
้ อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็มาผูกโยง
ครับ
ซึ่งเราเองก็พยายามอธิบายว่าไม่เกี่ยวกับทางการเมืองทางการเมืองแล้วต่อเนื่องอีกนะครับ
ครับ
บอกว่าเราจะไปร่วมเป็นรัฐบาลแห่งชาติ
ใช่
บ้างล่ะ
ใช่
ไม่ไม่มีครับไม่มีครับ
ใช่ ไม่มี คือไม่มีวันนี้นะ ว่าเดี๋ยวประชุมวันที่ หนึ่ง อาจจะมีไหม?
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับ
ไม่มีครับผมยืนยันว่าการเป็นรัฐบาลแห่งชาติในเมืองไทยไม่จำเป็นอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยพรรคการเมืองอย่างเราเนี่ย
เพราะ อืม อืม ครับ
ได้ได้ได้ทำสัญญาประชาคมกับพี่น้องประชาชนที่เลือกเราไปแล้ว
อืม
ว่าเราจะเดินหน้าอย่างไร
ครับ
นะครับว่าว่าอยู่ๆไปรวมกันเป็นรัฐบาลแห่งชาติมันเป็นการหักหลังประชาชน รัฐบาลเนี่ยนะครับวันนี้พลเอกประยุทธ์อยากบริหารบ้านเมืองท่านก็ทำไป
ครับ
เราก็มีหน้าที่เป็นฝ่ายค้านซึ่งเราก็ทำหน้าที่มาปีครึ่ง
ครับ
เราก็ต้องปรับวิธีการทำงานใหม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยที่มีข่าวมีข่าวจะไปร่วมไม่มีครับเพียงแต่เป็นการพูดกันเขียนกันจากภายนอกภายในพรรคไม่ได้คุยเรื่องนี้เลยแล้วก็ไม่ได้ที่ไม่ทำไมผู้ใหญ่ในพรรคหรือโฆษกพรรคไม่ออกมาพูดเพราะพูดไปก็ลังแต่จะต่อเนื่อง
อืม อืม อืม
นะครับปล่อยให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่เป็นไปมันก็จบ
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้เป็นไปอย่างนั้นไม่ได้ทำอย่างนั้นด้วยแล้วแล้วเปิดสภาใหม่เนี่ยพอคณะชุดใหม่มาเราก็จะพร้อมเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อเนื่องกันเลย
อืม
ครับ
ครับ คุณสมคิดพูดเหมือนกับว่าไอ้ที่วิเคราะห์มาทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องเพ้อฝันเป็นเรื่องมั่วไปหมดเลยนะฮะ
เอ่อคิดคิดกันเองคิดกันเองสรุปกันเองซึ่งเราเองก็ก็ไปห้ามความคิดใครไม่ได้
<laughs> เออ
ไปห้ามความคิดใครไม่ได้แต่ไม่จริงครับเรื่องรัฐบาลแห่งชาติยิ่งไกลกันใหญ่เลยครับ
ครับ ก็ยัง
ไกลกันไกลกันมากฮะ
ผมก็ยังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเป็นรัฐบาลแห่งชาติจริงเนี่ย ทางทีมของฝ่ายค้านที่เรียกว่าพูดข้อเสียของพลเอกประยุทธ์อยู่ตลอดเวลามาเรื่อยๆเนี่ย
ถูกต้อง
เอ๊ะ เราจะอยู่กันยังเราจะอยู่ยังไงนะฮะ
ถูกต้อง
จะอยู่ยังไง
มันเป็นไปมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ
เออแต่
มันเป็นรัฐบาลเดียวคือพลเอกประยุทธ์ลาออกแล้วมาเลือกกันใหม่ถ้าเพื่อไทยเป็นผู้นำเพื่อไทยเป็นนายกเท่านั้นเอง
อืม อืม อืม
มันมันหลักหลักหลักในสภามันมีเท่านี้
ครับ
จะไปรวมเป็นรัฐบาลแห่งชาติเพื่ออะไรล่ะแล้วใครจะตรวจสอบรัฐบาลล่ะครับ
ครับ
ขนาดตรวจสอบขนาดนี้ยังเอากันไม่อยู่เลย เออเป็นรัฐบาลแห่งชาติรวมมือกันมันเป็นไปไม่ได้ด้วยหลักหลักของรัฐธรรมนูญก็ไม่ควรทำด้วยแล้วพรรคไหนไปทำเนี่ยยิ่งโดยเฉพาะพรรคฝ่ายค้านนะผมบอกไว้เลย
<laughs> อืม
ถ้าพรรคไหนดันไปร่วมตั้งรัฐบาลแห่งชาติผมว่าประชาชนไม่ให้อภัยท่านหรอก
อืม
มันมันเราต้องฟังเสียงเสียงรอบๆด้านที่เขาเลือกเราด้วย
ครับ
นะครับ
คุณสมคิดครับ บางรายการวิทยุที่กรุงเทพเนี่ย วิเคราะห์หนักไปจนถึงขนาดว่ามันจะเป็นไปได้ต่อเมื่อบางมี มันอาจจะมีอะไรบางอย่างอ่ะ เหมือนกับมีคำสั่งบางอย่างจาก เอ่อ อะไรอย่างเงี้ย มัน มัน มันก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่ คุณสมคิดว่าในเมืองไทยเราเนี่ย บางทีอะไรก็เป็นไปได้เนี่ย คุณสมคิดไม่คิดเผื่อตรงนั้นไว้เลยเหรอครับ
มัน
วันนี้ดูเหมือนมั่นใจเหลือเกิน
ไม่ครับไม่ครับ
ฮะ
ไม่ครับมันเป็นไปไม่ได้ครับ
เป็นไปไม่ได้เลย
หลักมันมีรัฐธรรมนูญอยู่ครับ
<laughs> ครับ
มันมีการทำงานตามนี้ยกเว้นคุณยึดอำนาจแล้วยึดยึดแล้วก็ล้มรัฐธรรมนูญใหม่ไปเอากันใหม่ว่ากันใหม่วันนี้เราต้องบอกว่าเรามีกฎหมายรัฐธรรมนูญที่ปกครองอยู่มันไม่ดีเราถึงต้องแก้ไข
อืม
เราเดินเกมนี้นะครับเราเดินเกมนี้เพื่อที่จะบอกพี่น้องประชาชนว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งหลังเลือกตั้งเนี่ยมันเกิดจากรัฐธรรมนูญล้วนๆพอมันเกิดจากนั้นเราก็ต้องรวมมือกันแก้ตรงนี้ก่อน
อืม ฮะ
ส่วนจะได้ไม่ได้นั้นอย่างที่เห็นกันนะอย่างที่คุณสุชัยทราบนั่นแหละครับ
ครับ
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ มีวิเคราะห์กันไปจนถึงขนาดว่าโยงคุณหญิงอ้อเข้าเฝ้าโยงว่าคุณทักษิณจะกลับมาโยงว่าจะมีการให้อภัย แล้วก็จะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยซ้ำเลยครับ คุณสมคิดไม่ดีใจเลยฮะ
อัน อัน มันเป็นไปไม่ได้ครับส่วนราชประทานอภัยโทษอะไรต่างๆที่พูดกันผมไม่ทราบ
เออ
ไม่ทราบจริงๆเรื่องนี้แล้วเราก็ไม่กล้าวิเคราะห์ด้วย
ฮะ
นะเพราะว่าเรื่องนี้มันมันมันเราเราเรามองว่าถ้าโดยหลักการเมืองมันเป็นไปไม่ได้ครับ
ใน ในพรรคเองไม่มีการคุยกันเรื่องนี้เหรอครับ คุณสมคิดถามจริงๆ
ไม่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 คุยคุยก็ยังขำๆกันอยู่เมื่อคืนเมื่อวานผมคุยเจอกันก็บอกว่าเออช่างมันเถอะปล่อยไปเพราะว่า
ฮะ
บางทีความคิดของคนมันหลากหลาย ยิ่งเราไปแก้ตัวเท่าไหร่มันก็พันเราเท่านั้น
อืม คุณหญิ
มันเพราะเอาสิ่งที่ว่ามันเกิดขึ้นไม่เป็นจริงมันก็ข่าวนั้นมันก็จะดับของมันไปเอง
คุณหญิงอ้อจะมาคุมพรรคก็ไม่เป็นความจริงเหรอครับ คุณสมคิด
ไม่จริงครับ
ณ วันนี้ไม่จริง พรุ่งนี้อาจจริงไหมครับ
ไม่จริงครับท่านจะมาทำไมงานท่านเยอะแยะ
ไม่
พรรคก็ครั้งที่แล้วก็ปล่อยบริหารกัน ก็ก็พอถึงเวลาปรับเปลี่ยนเขาปรับเปลี่ยน
ท่านไม่เคยมาบอกเลยเหรอครับ หรือว่าให้นโยบายเลยเหรอครับ ว่าทำอย่างนั้นอย่างนี้นะ
อ่าไม่ไม่ไม่ครับมันมีคณะกรรมการการเมืองกันทำอยู่ เป็นคณะกรรมการเข้ามาในรูปร่างคณะกรรมการเพราะนั้นเราถึงปรับใหม่ไง
อ๋อ อืม
ปรับวิธีการใหม่ให้เร็วขึ้นแล้วผมก็เรียนอย่างนี้นะครับว่าเลือกตั้งเสร็จเนี่ยเท่าที่คาดการคุยคุยกันเนี่ย
ครับ
มันจะมีกลุ่มเอ่อที่เราจะกระชับขึ้นมาหน่อยหนึ่งคือกลุ่มกลุ่มทางเศรษฐกิจโดยตรง
อืม อืม
เพื่อที่จะพูดเรื่องเศรษฐกิจเพื่อที่จะออกนโยบายเพราะเราจะเกิดมีการเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยก็จะเตรียมการเลือกตั้งเรื่องนี้ด้วย
ครับ
สองกลุ่มการเมืองเพื่อวิเคราะห์การเมือง
ครับ
สามกลุ่มกฎหมายเพื่อจะให้งานในสภาเดินได้ เพราะฉะนั้นสามกลุ่มใหญ่เนี้ยจะเป็นตัวผลักดันนโยบายจะเป็นตัวผลักดันการทำงานของพรรคเพื่อไทยในสภา
อืม ครับ
นั้นก็เลยปรับใหม่โดยไม่มียุทธศาสตร์ชาติ
อืม
อ่าไม่ใช่ยุทธศาสตร์ชาติยุทธศาสตร์พรรค
ไม่มียุทธศาสตร์พรรค
ไม่มีก็คือคุณหญิงอาจจะไปอยู่ในกลุ่มไหนกลุ่มหนึ่งเพื่อจะให้การทำงานคล่องตัว
อืม
เท่านั้นเองฮะ
อืม เรียกว่าเป็นการลีนพรรคให้มี
ก็ rebrand ใหม่ฮะ rebrand พรรคใหม่
เออ ฮะ
ก็ก็เป็นปกติพรรคอื่นเขาทำแล้วพรรคเรายังไม่ได้ทำ
อ๋อ
พรรคอื่นก็เลือกไปแล้วพรรคอะไรเลือกหลายพรรคไปแล้วนะ
ฮะ
อย่างภูมิใจไทยเขาก็ทำแล้ว
ฮะ
ทางก้าวไกลเขาก็ปรับใหม่แล้วของเราเนี่ยตั้งแต่เลือกตั้งมาเรายังไม่ได้ปรับอะไรเลย
ครับ
มันจังหวะประจวบเหมาะพอดีเท่านั้นเองฮะ
ทั้งหมดนี้คุณ สมคิดรู้มาก่อน พี่สมคิดรู้มาก่อนล่วงหน้าไหม ที่จะมีการ
อ๋อรู้มาก่อนล่วงหน้าประมาณสองอาทิตย์ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงกัน
ลาก่อ ลาออกของคนโน้นคนนี้อะไรต่างๆ ปรับเปลี่ยนเนี่ย
อ๋อลาลาออกก็ทราบครับเพราะว่าเพราะว่าการลาออกนั้นน่ะ มันเป็นเรื่องแสดงออกว่าถ้าเขาจะเปลี่ยนทุกคนต้องเสียสละ
อืม
ไม่อย่างนั้นมันอย่างนั้นมันก็ปรับเปลี่ยนไม่ได้มันก็เกรงใจกันทีนี้พอมันเร็วขึ้นเห็นคนนู้นคนนี้ลาออกหัวหน้าก็เลยบอกว่าอย่างนั้นมันตัดปัญหาเลย
อืม
เออก็ก็ไปปรึกษาทางฝ่ายกฎหมายว่า สิ่งที่ติดตัวหัวหน้าพรรคผมท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์ก็คือว่าเป็นผู้นำฝ่ายค้านที่รับการโปรดเกล้า
ครับ
เราก็กลัวกันเห็นทางฝ่ายกฎหมายก็เกรงว่าจะเกิดปัญหาหรือเปล่าเพราะว่าอาจจะเป็นการไม่สมควรหรือหรือไม่
อืม
สุดท้ายฝ่ายกฎหมายหรือคณะท่านสมปองก็ไปปรึกษาทางทีมกฎหมายของท่านชวนหลีกภัย
อืม
ท่านประธานสภาแล้วก็ทางทีมกฎหมายของสภาก็สามารถดำเนินการได้มันก็เหมือนมีการปรับครม.สมมุติว่าท่านสมพงษ์เข้ามาใหม่ก็โปรดเกล้าใหม่ก็เหมือนการปรับครม.ส่วนในหลวงท่านจะโปรดเกล้าตอนไหนนั้นเราเราไม่ไม่ทราบได้เพียงแต่ว่าวิธีการมันไปอย่างนี้
ครับ อืม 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 ครับ
ครับ
ครับ แค่ว่ากลุ่มแคร์บาง บางสื่อก็วิเคราะห์ว่ากลุ่มแคร์จะมาผงาด จะกลับมาในพรรคเพื่อไทยอีก มีการปรับอะไรต่างๆ ใหม่โดยกลุ่มแคร์เนี่ย คุณภูมิชัยอะไรต่างๆเนี่ยมาเนี่ย เป็นอย่างนั้นไหมฮะคุณสมคิดครับ
อ่ามีมีมีส่วนก็ปรับบ้างคนที่ออกไปคนที่ขยับใหม่เนี่ยก็จะเข้ามาช่วยงานผมผมผมคิดว่าวันพุธเนี่ยก็คงจะรู้ชัดว่าใครมาช่วยบ้าง
อืม
บางท่านอาจจะมาช่วยอยู่เบื้องหลังโดยไม่มีตำแหน่งในพรรค
อืม ครับ
บางท่านอาจจะมีตำแหน่งในพรรคซึ่งซึ่งวันนี้เนี่ยเห็นทางคณะผู้บริหารยังคุยกันอยู่ว่าจะมีใครนั่งเหมาะสมตำแหน่งไหน
ครับ
ก็ยังไม่ชัดเจนนะฮะ
ครับ คุณ เอ่อ ทางด้านพรรค เอ่อ ในพรรคเพื่อไทย สส พรรคเพื่อไทย อุบลราชธานีทั้งเจ็ดคนมีการคุยกันเรื่องนี้ไหมครับ แต่ละคนมีท่า
คุยแล้วครับคุยแล้วครับ
มี ท่าทียังไงไหมครับ มีคนพอใจไม่พอใจไหม
เอ
จะออก่ไปไหม
อมันก็มีบ้างคนคนอาจจะหลายๆคนอาจจะมองว่ามันปรับเปลี่ยนยังไงถึงจะดีถ้าคนนี้มาดีไหมคนนู้นมาดีไหมก็ปรับปรับเปลี่ยนกันหาหาเหตุผลและข้อมูลสุดท้ายก็สรุปว่าวันที่คณะกรรมการบริหารที่คณะรักษาการเขาประชุมกัน
อืม
เขาก็คิดว่าเขาก็ฝากความเห็นมาทั้งหมดว่าการปรับปรุงทั้งหลายมันต้องดีขึ้น
อืม ครับ
ไม่งั้นเราจะปรับปรุงไปทำไมเราก็ต้องปรับปรุงให้มันดีขึ้นเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นและนี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะเดี๋ยวอีกสักปีหนึ่งอาจจะหกเดือนปีหนึ่งเตรียมการเลือกตั้งก็ปรับอีกในการประชุมใหญ่ทุกครั้งก็จะปรับ
ครับ ฮะ ฮะ
ก็จะปรับอันนี้เป็นการเรียกวิสามัญด่วนเพราะว่าเราจะเรามาพะวงเรื่องเรื่องเศรษฐกิจซะมากกว่าก็ก็เลยหามือที่ที่พูดเรื่องเศรษฐกิจให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจมาด้วย
อืม ครับ
เข้าใจว่าเดี๋ยวรายชื่อออกมาท่านก็คงจะพอพอทราบว่าใครเป็นใครแต่ตอนนี้ก็
อืม
ก็ยังยังยังไม่ชัดเจนนะครับผมไม่สามารถพูดได้
ยังจับมือกันดีสำหรับ เจ็ด คน สส อุบลในพรรคเพื่อไทยว่าจะยังคงอยู่กับพรรคเพื่อไทยอยู่
สิบสองคนครับ
สิบสอง คน
พรรคที่อำนาจเจริญที่ยโสธรด้วยครับ
อ่า อ่า ทีม ทีม ทีมนี้อีสานล่าง
สามจังหวัดครับ
ฮะ
สามจังหวัดสิบสองเสียงยังเดินด้วยกันยังไปด้วยกันทั้งหมด
ยังไปด้วยกันทั้งหมด ไม่มีใครแตก
ทั้งหมดครับ
ไม่มีใครบอกจะแตกไปที่ไหนนะฮะ
ไม่ อ๋อไม่ครับไม่มีครับไม่มีครับ
ตัวคุณสมคิดเองก็ยืนยันแน่นอนยังอยู่กับเพื่อไทย
อ๋อไม่ไปไหนครับ อยู่เหมือนเดิมทำงานเหมือนเดิม
อืม อืม
แล้วก็ไม่มีตำแหน่งแห่งหนอะไรก็ทำงานเหมือนเดิม
ครับ
เพราะเราตั้งใจทำงานในพรรคตั้งใจทำงานให้พี่น้องประชาชนเพราะนั้นหลายท่านเนี่ยมีการนำเสนอเป็นนู่นเป็นนี่นะครับทุกคนก็หลายหลายคนก็บอกไม่เอาเขาเป็นผู้แทนอย่างเดียวไปทำงานในสภาอย่างเดียว
ครับ
เพราะนั้นคนที่จะบริหารจัดการก็ต้องเสียสละเวลาตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์นะครับเพราะนั้นผู้แทนเขตเนี่ยบางทีจะไปทำนู่นนะผมนี่เยอะแล้วนะผมนี่ถือว่าเยอะสุดในในกลุ่มสามจังหวัด
ครับ อืมๆ ครับใช่ <chuckles> ครับ
ผมเป็นทั้งรองประธานวิปก็ดูแลการประชุมในสภาเพื่อนจัดเวลาให้เพื่อนๆแล้วก็เป็นรองประธานวิปพรรคร่วมฝ่ายค้านซึ่งต้องประชุมกับฝ่ายค้านทุกอาทิตย์นะ
ครับ อืม อืม ครับ
ฝ่ายค้านร่วมแล้วก็เป็นกรรมการประสานงานระหว่างพรรครัฐบาลวิปรัฐบาลกับวิปฝ่ายค้านเพราะนั้นก็ก็เต็มเต็มพุธพฤหัสเนี่ยผมเต็มตลอดอังคารพุธพฤหัส
ครับ ครับ คุณกริ
ก็ก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้แล้วครับแค่นี้ก็ในพื้นที่ผมก็ลงแต่ศุกร์เสาร์
ครับ เต็มที่แล้ว เต็มมือแล้ว เต็มแหม่เต็มเหยียดเลย
เต็มมือแล้วก็เต็มเต็มที่ไม่ไม่ทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้หรอกครับคน
<laughs> เออ คุณ คุณเกรียง กตินันท์ยังมีโอกาสได้เป็นรองหัวหน้าพรรคไหมครับ ในตอนที่คุยกันเนี่ย
เอ่อ อันนี้อันนี้อันนี้เป็น
คนอุบล คนอุบลอยากรู้
อ๋ออย่างนี้ผมเรียนนะครับว่าคุณเกรียงเนี่ยเมื่อคืนผมผมโทรศัพท์คุยกัน
อือฮึ อืม
ผมก็ถามว่าคุณเกรียงเอ่อเป็นรองหัวหน้าพรรคไหมคุณเกรียงบอกกับผมว่าเอ่อคุยกันกับกรรมการบริหารว่าถ้าตั้งกรรมการบริหารท่านถ้าถ้าสมมุติว่ามีคนอื่นที่ที่มันสมมติว่ารองหัวหน้าพรรคมันห้าคนมันเกินท่านไม่ขอรับ
อืม
สมมุติไม่ขอรับไม่เป็นไรก็ทำงานเหมือนเดิม
ครับ
เพียงแต่ว่าเอ่อท่านจะช่วยงานแต่ไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งก็ได้แต่ถ้าจะตั้งท่านก็ไม่ขัดข้องเพียงแต่ว่าให้นึกถึงเป็นคนสุดท้ายเพราะท่านบอกว่าหนึ่งอายุมากแล้วสองงานแกก็เยอะ
อืม อืม
<laughs> งาน
อืม
งานส่วนตัวก็เยอะแล้วก็
อืม
มันมันเวลาที่จะมาทำงานมันก็น้อยเอ่อก็บอกว่าอยู่ข้างนอกก็ทำงานเหมือนเดิมทำให้พรรคเหมือนเดิม
อืม
เพื่อจะให้การจัดครั้งนี้เนี่ย
อืม
มันรวดเร็วยิ่งขึ้นไม่ต้องพะวงว่าคนนู้นจะเป็นนี่คนนี้จะเป็นนั่นจะเร็วขึ้น
อืม อืม หนึ่ง หนึ่ง ตุลารู้แน่นอน หนึ่ง ตุลารู้แน่นอน
อ่าครับ วันนี้ที่ยี่สิบเก้านะ
ครับ
พรุ่งนี้สามสิบวันพฤหัสรู้แน่นอนไม่เกินเที่ยงรู้ว่าใครจะอยู่ตรงไหนครับ
พฤหัส อา วันนี้คุณสมคิดกังวลอะไรบ้างไหมกับการเดินไปของบ้านเมืองวันนี้ครับ?
เอ่อเรื่องการเมืองเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมกังวลที่สุดก็คือว่าเรื่องรัฐธรรมนูญ
ครับ
เพราะรัฐธรรมนูญนี้มันเป็นปัญหาของประเทศนี้จริงๆถามว่ามีมาตราอะไรดีบ้างไหมทุกคนก็บอกว่าไปติซะหมดมันก็มีบางส่วนบ้างมันก็คือลอกกันเก่ามามันก็ดีอยู่แต่ปัญหาของรัฐธรรมนูญคือปัญหาของประเทศจริงๆเราใช้มาปีครึ่งก็เห็นชัด
อืม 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 อืม
ว่าเราไม่สามารถที่จะเดินทางแก้ปัญหาสู่ประเทศชาตินี้ได้ผมยกตัวอย่างผมไปอยู่กรรมาธิการงบประมาณนะครับท่านผู้ชม
อืม อืม
งบประมาณเนี่ยไม่สามารถตอบสนองความต้องการประชาชนได้เท่าที่ควร
อืม
เนื่องจากเป็นงบประมาณที่ต้องไปผูกยึดติดกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นเมื่อผูกติดเสร็จเนี่ยคนเขียนงบประมาณก็พยายามจะยัดใส่ให้มันถูกตามระเบียบ
อืม
แต่ไม่อาจจะไม่ถูกใจพี่น้องประชาชนก็ได้
ครับ
เพราะจัดงบโดยโดยลักษณะขีดเส้นขีดเส้นให้เดิน
อืม
ซึ่งการใช้งบประมาณผมถามหน่อยก่อนยุทธศาสตร์ชาติมามันมีเรื่องโควิดไหม
อืม ไม่มี
มันไม่มันไม่มีนี่ครับ
อืม
มันไม่มีพอไม่มีตูมก็พยายามจะเขียนยุทธศาสตร์เรื่องอื่นๆเพื่อจะให้สอดคล้องกับโควิดสะพานโควิดตรงไหนก็โควิดไปหมด
อืมอืม
อันนี้มันไม่สอดคล้องกับโลกปัจจุบัน
ครับ
แม้กระทั่งเงิน สี่หมื่น กว่าล้านที่กู้มาที่ใช้งบประมาณปีนี้
ครับ
ก็ยังแยกออกไปจากงบกลางซึ่งเป็นอำนาจนายกอีก
อืม
เหล่านี้มันไม่สอดคล้องหมดนะครับเราก็ถ้าแก้ได้เราก็อยากแก้แก้ไข
ครับ ครับ
ทีนี้ปัญหามันก็คือว่าเรากังวลว่าทางสวเนี่ยต่อให้สสห้าร้อยคนมาแก้ทั้งหมดมันก็แก้ไม่ได้
อืม ครับ
ต้องให้สวหนึ่งในสามมายกมือด้วย
ครับ ครับ
ซึ่งผมก็เรียนว่าปัญหาในสภาผู้แทนเรื่องเหตุที่เกิดขึ้นวันที่ยี่สิบสี่ที่ไม่รับร่าง
ครับ
ที่ยังไม่รับไม่ใช่ไม่รับที่ยังไม่รับที่ขยายไปอีกสามสิบวันสี่สิบวันเนี่ย
ยื้อออกไปอา ครับ
มันเกิดจากปัญหาสวนะครับสสเนี่ยพรรครัฐบาลก็ร่วมยื่นนะครับ
อืม ครับ
เพียงแต่ว่าผู้ใหญ่ของรัฐบาลอาจจะบอกว่ารอไปก่อนแต่ฝ่ายค้านบอกจะไปรอทำไมเท่านั้นเองครับ
ครับ ครับ มีผู้ชมเขียนมาคุณสมรบอกว่าการแก้รัฐธรรมนูญแล้วประชาชนได้อะไร เพราะที่แก้ก็แก้เพื่อนักการเมืองลองแก้ที่นักการเมืองก่อนไหม ก่อนที่แก้รัฐธรรมนูญครับ อ่า นี่ก็เป็นอีกความเห็นหนึ่ง
ก็ก็หลากหลายทางความคิด
ฮะ
อาจจะคิดในมุมของท่านแต่วันนี้เนี่ยการบริหารจัดการในประเทศนี้เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับนักการเมืองมันเกี่ยวกับกติกากฎกติกาทั้งหมด
อืม
ท่านทราบไหมครับคุณสมรได้ออก
อืม
วันนี้เราไปขออนุญาตหนึ่งงานเนี่ยสามสิบวันสี่สิบวันยังไม่ออกเพราะระเบียบกติกามันมากคุณสุชัยก็จะพอรู้
อืม อืม
ทุกอย่างมันมากขึ้นเยอะแทนที่จะอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนกลับลดลงคุณสมรลองไปที่ดินดูนะครับ
ครับ อืม
ท่านไปโอนที่ดินดูก็ได้ผมนี่ไฟเรื่องตั้งแต่ถ่ายเอกสารด้วยนะครับ
ครับ
ผมอยู่ในกรรมาธิการปกครองผมไม่ให้ถ่ายบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน
อา
บางแห่งก็ยังทำอยู่ทั้งทั้งที่ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ นี่คือระบบงานที่มันดึงถ่วงความต้องการความคือนักการเมืองนี่ไม่ต้องแก้หรอกครับเพราะนักการเมืองประชาชนเป็นคนแก้อยู่แล้ว
เป็นคนเลือกอยู่แล้วอา
เป็นถูกต้องครับเพราะนั้นอาจจะเข้าใจคนละมุมก็ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ความผิดแต่ว่า
ครับ ไม่พอใจก็ไม่ต้องเลือก เออ
มันเป็นเรื่องต้องอธิบายกันได้ว่า
อืมน่าสนใจอืม
ทำไมเราต้องแก้รัฐธรรมนูญ
อืม
มันไม่ได้แปลว่าแก้แล้วพรุ่งนี้ท่านจะรวยหรอกครับ
อืม
แต่แปลว่าแก้แล้วประเทศมันเดินได้ท่านทำมาหากินได้ทุกอย่างได้มันก็ดีขึ้น
ครับ
เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นก็ก็ดีมันก็มีหลากหลายความคิดผมเองเนี่ยบางทีถูกด่ามาเยอะๆผมก็ขำนะ
ครับ อืม <chuckles>
ก็ก็ก็ขำว่าเออคนก็คิดไม่เหมือนกันเยอะเพราะฉะนั้นผมรับฟังทุกความเห็นนะ
อืม ครับ ครับ สุดท้ายคุณสมคิดมองเกมการเมืองยังไง วันนี้ดูแล้วพลเอกประยุทธ์คงไม่ลาออกอ่ะ คงไม่ยุบสภา วันนี้ก็มันมันมองมองเกมต่อไปจะเป็นยังไง
เกมการเมืองเนี่ยรัฐบาลเขาเป็นรัฐบาลเขาก็อยากอยู่ครบสี่ปี
อืม
ฝ่ายค้านวันนี้เนี่ย ทำได้แค่ตรวจสอบทำได้แค่อธิบาย
ครับ
ยกมือในสภาอีกร้อยครั้งก็แพ้ร้อยครั้ง ยิ่งวันนี้เนี่ยผมก็เรียนเนี่ยก็เพราะรัฐธรรมนูญแบบนี้ไงถึงแตกพรรคเป็นสิบเจ็ด สิบแปดพรรค
อืม
แล้วก็สร้างการเมืองพรรคการเมืองให้อ่อนแอแล้วผู้มีอำนาจก็เอาเอาส่วนที่เข้มแข็งออกไปหมด ผมเรียนนะครับต้องต้องเคารพเรื่องนี้นะครับว่าไม่มีนักการเมืองมาสี่ห้าปีหกปีทำไมคอร์รัปชันมันมากขึ้นล่ะครับ
อืม
ทำไมมันมากขึ้น
ครับ
เราต้องย้อนกลับไปว่ามันจริงไหมว่ารัฐธรรมนูญปราบโกงหรือมันปราบเฉพาะกลุ่มที่กูไม่ชอบกลุ่มที่มึงชอบอันนี้หรือเปล่า
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยทางการเมืองนะครับเราทำหน้าที่ได้เอาเต็มที่
ครับ
ส่วนเรื่องแก้จะได้ไม่ได้นั้นเราสู้ในสภา ส่วนเสียงนอกสภานั้นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเราก็ผมผมก็เอาเสียงนอกสภามาวิมาวิเคราะห์ทุกครั้งว่า
อืมอืม
คนภายนอกเขาเขาคิดอย่างไร
ครับ
แล้วก็จะให้ทีมกรรมาธิการปกครองก็รวบรวมส่งเอกสารมาอ๋อภายนอกเขาคนนี้กลุ่มนี้ไม่อยากให้แก้กลุ่มนี้อยากให้แก้กลุ่มนี้อยากกลางๆมันมีหลายกลุ่ม
อืม อืม
นะมีหลายกลุ่มเพราะฉะนั้นคนที่จะประเมินได้ดีที่สุดก็คือว่าเสียงจากประชาชนจำนวนมาก
ครับ
นะครับ
ครับ คุณวิสรุตบอกว่าสวไม่จำเป็นต้องมีแล้วครับ ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชน หลายประเทศทำงานสภาเดี่ยว เราประหยัดภาษีได้หลายพันล้าน ในรอบวาระ ในรอบวาระของสวอ๋ออันนี้ก็คุณวิสรุต
ผมอธิผมอธิบายเรื่องสวนิดหน่อย
ฮะ
สมัยก่อนผู้แทนอาจจะความรู้น้อยต้องยอมรับ ต้องยอมรับนะครับว่าผู้แทนบางทีก็มาจากหลากหลาย
อืม <chuckles> อืม
ความรู้ก็ไม่เยอะ
ครับ
ก็เลยต้องมีสวเพื่อกรองกฎหมายให้ผู้แทน
ครับ
หลักการมันเบื้องต้นเป็นอย่างนี้
ครับ
พอยุคทุกวันนี้นะครับสสปริญญาเอกปริญญาโทจบเป็นด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ด้านกฎหมายเยอะแยะไปหมดครับ พรรคการเมืองก็พัฒนาตัวเองขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นบางครั้งหลายท่านก็คุยกับผมเรื่องนี้ว่าไม่จำเป็นต้องมีสวก็ได้
อืม อืม
เพราะหลายคนก็ก็หลายคนก็ก็มองว่ามีสวก็ไม่ได้ไม่ได้มีจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรจริงๆนะครับ
อืมอืม
ในงบประมาณเนี่ยนะครับท่านสวเข้าสองวันท่านก็จบหมดเลยนะครับท่านไม่ได้ท่านไม่ได้ดูอะไรนะครับ
ครับ ครับ
ท่านไปถึงก็ยกมือให้ถูกระเบียบเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเรื่องสวในประเทศไทยเนี่ยหลายๆเสียงก็ออกมาว่าควรยกเลิก
อ่า ฮะ
หลายๆเสียงก็บอกยังคงอยู่
อืม
แต่สุดท้ายอยู่ที่คนร่างรัฐธรรมนูญแหละครับถ้ามันมีสสรนะครับ
ครับ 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 ท้ายนี้อยากฝากครับ
ผมอธิบายสองห้าหกนิดนึง
ครับครับ
เดี๋ยวพี่น้องยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมพรรคฝ่ายค้านถึงแก้สองห้าหก
อืม
ผมเรียนนะฮะสองห้าหกของพรรคฝ่ายค้านกับพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยมีแตกต่างกันเล็กน้อยเช่นเป็นการเลือกตั้งสสรของพรรคฝ่ายค้านของเพื่อไทยสองร้อยคนจากทั่วประเทศเลือกตั้งนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ของพรรครัฐบาลหนึ่งร้อยห้าสิบของเพื่อไทยให้เขียนรัฐธรรมนูญหนึ่งร้อยยี่สิบวัน ของรัฐบาลให้เขียนสองร้อยสี่สิบ
อืม
รวมแล้วเพื่อไทยทั้งทั้งประชามติทั้งจัดทำอะไรเราคาดการณ์ว่าสิบสี่เดือนเราเสร็จ
อืม
แล้วก็ยุบสภาเลือกตั้งใหม่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการแก้รัฐธรรมนูญทีนี้หลายคนบอกว่าแก้รัฐธรรมนูญเพื่อตัวเองไหมก็นี่ไงครับเพื่อไทยถึงไม่ส่งรายมาตรา
อืม
คือคือต้องยอมรับว่าพรรคอนาคตใหม่กับเพื่อไทยก้าวไกลเนี่ยคิดคนละมุม
อืม อืมอืมใช่ ใช่
ก้าวไกลคิดบอกปิดสวิตช์สว
อา
คิดทำนู่นทำนี่ซึ่งก็ไม่ผิด
อา
แต่เวลาแก้รายมาตราทีไรประชาชนจะบอกว่าแก้เพื่อตนเอง
อา
เราถึงบอกว่าให้ไปร่างเลยให้สสรที่มาจากการเลือกตั้งร่าง
ๆ ครับ
บางคนก็บอกว่าเอ้ยเกิดร่างไม่ตรงความต้องการผมไม่ทราบมันเหมือนผมเอาเอาเงินไปบริจาคทำบุญนี่แหละครับ
อืม
ถ้าทำบุญเสร็จชาวบ้านหรือพระจะไปทำอะไรผมไม่ตามหรอกครับ
อืม อืมๆ
มันเป็นเรื่องเหมือนเลือกตั้งสสรถ้ามีการเลือกตั้งมาเขาก็ไปเขียนของเขา
ครับ
แล้วเราก็ขมวดให้ยกมันหมวดหนึ่งไม่ไม่ไม่ให้แก้
อืม
หมวดหนึ่งก็คือหมวดทั่วไปแหละครับไอ้มีห้าหกมาตราสิทธิเสรีภาพประเทศเป็นอาณาเขตเดียวกันเท่านั้นเองหมวดสองคือหมวดพระมหากษัตริย์
อืม อืม
เราไม่ให้แก้เท่านั้นเองนอกนั้นสสรมาใหม่ว่าหมดได้เลย
อืม
ว่าหมดได้เลยจะออกมายังไงเราไม่ทราบเพราะเราให้คนที่มาจากประชาชนเป็นคนแก้
อืม
อันนี้เรียนเพื่อเพื่อให้เข้าใจนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆผู้แทนไปแก้นะครับไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่ครับ
อืม ครับ
โอเคนะครับ
ครับครับ ท้ายนี้คุณสมคิดมีอะไรจะฝากท้ายสำหรับแฟนๆเพื่อไทยจังหวัดอุบลและจังหวัดใกล้เคียงที่ชมอยู่
เรียนเรียนเรียนแฟนๆเพื่อไทยอย่างนี้นะครับ
แล้วมีความสงสัยอืม <chuckles> อ่ะ
เพื่อไทยเพื่อไทยยังเดินหน้าเหมือนเดิม บางท่านก็อาจจะต่อว่าเราซึ่งธรรมดาเขาคาดหวัง
อืม
นะก็เป็นปกติก็เราก็พยายามทำงานให้ให้ให้เต็มที่บางคนก็บอกว่าใจไม่สู้บ้างอะไรไม่เป็นไรครับการเมืองจังหวะเวลาโอกาสมันมีอยู่แต่ละครั้งการทำงานแต่ละครั้งเราก็คิดกันละเอียดเพราะนั้นก็เรียนว่าเราจะทำงานเต็มที่ก็ไม่อยากให้พี่น้องผิดหวังที่เลือกเรา
อืม
แม้แต่ว่าเราไม่ได้เป็นรัฐบาลก็ไม่เป็นไรครับเรายังต้องการแรงสนับสนุนจากท่านอยู่
อืม
ต้องขอบพระคุณนะครับท่านสุชัยครับ
อืมขอบคุณครับ คุณสมคิดครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ส สวัสดีครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดอุบลราชธานีคุณสมคิดเชื้อคงนะครับ จากคำถามที่ถามถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงของพรรคเพื่อไทย ทำไมถึงเปลี่ยนโลโก้พรรค ทำไมประธานพรรค ประธานยุทธศาสตร์พรรคหัวหน้าพรรคเลขาพรรคอะไรลาออก ทั้งหมดนี้บอกว่าเป็นปรากฏการณ์ปกติ เป็นการรีแบรนด์พรรคใหม่ให้ดีขึ้น ทำให้พรรคนั้นจิ๋วแต่แจ๋วประมาณนี้นะครับ ทุกอย่างไม่มีอะไรผิดปกติเลย กรณีคุณหญิงอ้อก็อย่ามาเชื่อมโยงกันไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ นี่คือคำชี้แจงจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทย ให้คุณผู้ชมได้รับทราบหลังจากที่มีคำถามมาหลายต่อหลายท่านด้วยกันนะครับ เวลาหมดต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่มีเข้ามา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ